สรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ 10 มีนาคม เรามาดูข่าวเที่ยง chelsea เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เศรษฐีกาน่าสนซื้อสิงห์มีแผนจะดึงโดและก็เมสซี่มาร่วมทีมนะ โดยทางเบอร์นาร์ด อันฟี่ เบลเซียโกเจ้าของเหมืองทองคำชาวกาน่าอ้างว่าเขาน่าสนใจที่จะซื้อสโมสร chelsea โดยมีแผนนำคริสเตียโน โรนัลโดและก็ Lionel Messi เข้ามา และก็พร้อมขายโรเมลู ลูกากูทิ้งไป โดยสิงห์บลูนั้นกลายเป็นที่สนใจของมหาเศรษฐีจำนวนมากนับตั้งแต่ที่โรมัน อาบราโมวิชตัดสินใจ ว่าเขาจะขายสโมสร ซึ่งเบอร์นาร์ด อันทรี บาเซียโกได้เปิดเผยแผนการที่ทะเยอทะยานของเขาในการซื้อ chelsea และก็ได้ระบุชื่อของดาวเตะระดับท็อป 3 คนนะฮะที่ต้องการจะเซ็นสัญญา และก็มีอีกคนที่อยากจะขายทิ้งไป เดี๋ยวเขาจะบอกว่าผมต้องการซื้อ chelsea ผมสนใจมันนะ เขากล่าวผ่านวิทยุทีวีนะฮะ คนที่ซื้อสโมสรไม่ใช่นักฟุตบอล แต่เป็นนักธุรกิจ ผมเองก็เป็นนักธุรกิจ ผมทำเหมืองทอง ทำไมเราจะซื้อสโมสรไม่ได้ล่ะ ผมต้องการเข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ และถ้าผมได้เป็นเจ้าของจริง ผมต้องการนักเตะบราซิเลียนของมาดริดอย่างทางวินิซิอุส จูเนียร์และขายโรเมลู ลูกากูทิ้งไป ผมจะคุยกับทาง Manchester United มาว่าเผื่อจะขอซื้อคริสเตียโน โรนัลโดมายัง chelsea ได้หรือไม่ ผมจะมองไปยังการเซ็นสัญญากับทาง Lionel Messi เพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งทางโรมัน อาบราโมวิชทำอย่างดีสุดแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เขาจะสนับสนุนชาวกาน่าหรือชาวแอฟริกันให้ซื้อ chelsea ในครั้งนี้ วิเคราะห์บอลศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างนอริชซิตี้ปะทะกับทาง chelsea ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างกลางสัปดาห์ที่มีอยู่ 4 คู่ คู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างนอริชซิตี้ทีมอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนมีโอกาสตกชั้นสูงมาก จะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือน chelsea ทีมอันดับ 3 ของตารางคะแนนที่ยังต้องการคะแนนเพื่อการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งงานนี้เราจะมาดูความพร้อมและก็มาวิเคราะห์กันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไร โดยการนี้จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้เวลา 02:30 น.ที่สนามคาวเรนโรชถ่ายทอดสดทางช่องทูพรีเมียร์ฟุตบอล HD 1 เรามาดูที่สภาพความพร้อมของทางนอริชซิตี้กันก่อนกันแล้วกัน โดยการนี้อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนน โอกาสตกชั้นสูงมากกว่าทีมอื่นๆเลย เตะมาแล้ว 27 นัด ชนะไป 4 เสมอ 5 แพ้ 18 ยิงได้ 16 เสียไปทั้งหมด 58 มีแต้ม 17 แต้ม ซึ่งฟอร์มในลีก 5 นัดหลังสุด เสมอ แพ้ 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 แล้วก็ยิงได้อีก 3 เสียไปทั้งหมด 13 แต้ม ซึ่งนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านพ่ายกับทางแบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อ 3 ฟอร์มการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ซึ่งดาวซัลโวของทีมในลีก เชมูปุกี้ทำไปทั้งหมด 7 ประตูในครั้งนี้ และตอนนี้ก็กลายเป็นเต็งหนึ่งในการตกชั้นไปซะแล้วนะครับผม เนื่องจากคะแนนยังห่างจากโซนปลอดภัยถึง 5 แต้ม แต่แข่งมากกว่าถึง 2 นัด ปัญหาหนักเลยอยู่ที่เกมรุกในรายการนี้ยิงได้น้อยมาก น้อยที่สุดในลีก เพิ่งยิงได้เพียงแค่ 16 ประตู เกมรับก็ไม่ต่างกัน โดยยิงไปแล้วทั้งสิ้น 58 ประตู เสียมากที่สุดในลีก เรียกว่าครบสูตร ทีมที่ตกชั้นเลยก็ว่าได้ ฟอร์มล่าสุดนั้นแพ้มา 5 เกมติดในทุกรายการ สภาพทีมยังต้องรอเช็คความฟิต โอซานคาบักกองหลังตัวสำคัญ ส่วนทางแม็กอารอนเกมนี้น่าจะพร้อมลงตัวจริง ส่วนตัวหลักอื่นๆอย่างทางเบนดอนบินเรียน บินรีกิมอร์ พร้อมลงช่วยทีม เกมรุกคงต้องฝากความหวังไว้ที่ทิมูปุกกี้ในครั้งนี้ ส่วนสภาพฝั่งความพร้อมทางฝั่งเชลซีนะฮะในงานนี้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนน ยังต้องรักษาพื้นที่ UCL ไว้ให้จงได้เตะไปแล้วทั้งหมด 26 นัด ชนะไป 15 เสมอ 8 แพ้ไป 3 ยิงไปได้ 53 เสียไป 18 มีทั้งหมด 53 แต้ม โดยฟอร์มในลีก 5 นัดหลังสุด แพ้ เสมอ และก็ชนะไป 3 ยิงได้ 8 เสียไป 2 ซึ่งนัดล่าสุดนะฮะ บุกไปถล่มเบิร์นลีย์ 0-4 แต่กันนี้ไม่แพ้ใครมาแล้ว 10 เกมติดต่อกันในทุกรายการ ซึ่งดาวซัลโวของทีมในลีก ยกให้เมสันเมาท์คนนี้ทำไป 7 ประตูในครั้งนี้ ซึ่งในรายการนี้แม้ว่าโอกาสในการลุ้นแชมป์จะเหลือน้อยลงไปทุกที แต่ก็ยังต้องเร่งเก็บคะแนนเพื่อรักษาพื้นที่ยุโรปของทีมของตนเองเอาไว้ให้จงได้ โดยฟอร์มล่าสุดกลับมาเล่นดีกันอีกครั้ง เกมรับยังคงเป็นจุดเด่น เสียประตูน้อยที่สุดในลีก เกมรุกกำลังดีขึ้น 3 แดนหน้าเล่นรู้ใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะทางไคส์ฮาเบิร์ตเล่นได้อย่างมั่นใจ และกำลังในฟอร์มที่ดีที่สุดตั้งแต่ย้ายมาเลย ด้านนักเตะบาดเจ็บอย่างทางเบนซิเวลยังไม่พร้อมจะลงเล่น และต้องเช็คความฟิตของกัปตันทีมเซซ่าอัสริโกต้ากันอีกครั้ง ส่วนฮาคิมซีเยสพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในแดนหน้ากันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดนะฮะของทั้งสองทีมงานนี้ทางฝั่งทางนอริชซิตี้ก็จะมีวันที่ 12 กุมภาพันธ์แพ้แมนซิตี้ไป 0-4 19 กุมภาพันธ์แพ้ Liverpool 1-3 25 กุมภาพันธ์แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 0-2 2 มีนาคมแพ้ Liverpool 1-2 และวันที่ 5 มีนาคมแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 ส่วนทางฝั่ง 5 นัดหลังสุดของทางเชลซี งานนี้ก็จะมีวันที่ 19 กุมภาพันธ์ชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ชนะทางเบรล 2-0 วันที่ 7 กุมภาพันธ์เสมอ Liverpool 0-0 วันที่ 2 มีนาคมชนะลูตันทาวน์ไป 3-2 วันที่ 5 มีนาคมชนะเบิร์นลีย์ไป 4-0 ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ ทางฝั่งทางนอริชซิตี้นั้นจะมาในระบบ 4-4-2 ก็ได้แก่ทีมครูช แม็กอารอน เบนกิฟสัน เกรน แฮนรี่ แบรนดอนวิลเลียน มิบรอตวราชิซา บินบรีกิมัว ปีแอร์ บริล เมบรู เคนนี่ แมคคริน จอส ชาเจน และก็จิโมปุกี้ ส่วนฝั่งเชลซีนั้นจะมาในระบบ 3-4-3 นะฮะ ก็ได้แก่เอดูอาร์เบนดี้ จิเอโกซิวา อันโตนิโอ เปรติเกอร์ เทโว ชาโรบา ริกเจม มาจิโอ โควาซิส เอ็นโกโรกองเต้ ซาอูยิเกส เมสันเมาส์ ไคส์ฮาเวิร์ด โรเมลู ลูกาโก ในการวิเคราะห์ของเกมในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ คู่นี้เจอกันนัดแรกก็เป็นเชลซีถล่มเอาชนะไปขาดลอย แม้ว่านอริสจะเหลือเพียงแค่ 10 คนในช่วง 25 ที่สุดท้าย แต่รูปเกมตอนมี 11 คนก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว เชลซีปูพรมทำเกมรุกบุกเข้าใส่ข้างเดียว เกมนี้ก็ไม่น่าจะแตกต่างจากเกมแรกมากมายสักเท่าไหร่นัก แต่หลังจากนี้อีก 2 วัน เชลซีจะต้องเตะกับทางนิวคาสเซิลทำให้เกมนี้น่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะบ้างในบางตำแหน่ง แต่ถึงยังไงก็ตามที คุณภาพผู้เล่นเชลซีก็ยังดีกว่าทีมเยือนมากนะฮะ คงจะเป็นอีกเกมที่สามารถเอาชนะได้ไม่ยากอยู่แล้ว ว่าลูกแรกนั้นจะได้มาเร็วหรือไม่ ถ้าขึ้นนำเร็วสกอร์ก็อาจจะไหลเหมือนเกมแรกก็เป็นได้ในครั้งนี้ ไม่ชอบแต่ก็ยังสู้นะ ทูเคิลยันลูกากูไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่เชลซี โดยงานนี้ทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีรับว่าโรเมลูลูกากูหัวหอกร่างใหญ่ไม่ปลื้มกับสถานการณ์ของตนเองในเวลานี้ แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังพร้อมจะสู้เพื่อโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง โดยทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของเชลซีสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันมาว่าโรเมลูลูกากู กองหน้าทีมชาติเบลเยียมไม่มีความสุขกับสถานการณ์ของตนเองในตอนนี้ ซึ่งดาวยิงชาวเบลเยียมนั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่แล้วทูเคิลจะให้ไคส์ฮาเวิร์ดคนนี้ลงเล่นเป็นตัวหลักมากกว่า โดยทูเคิลซึ่งเตรียมนำทัพสิงห์ครามเชลซีปะทะกับทางนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ในเกมลีกวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคมนี้ เปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของลูกากูบอกว่าใช่แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะในช่วงเวลานี้สำหรับเขา แต่เขาเป็นสมาชิกของทีม และเป็นสมาชิกของคนสำคัญอีกด้วย บางครั้งก็มีนักเตะหลายคนที่ไม่มีความสุข เพราะปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ การที่เรานั้นสามารถส่งนักเตะตัวจริงลงสนามได้เพียงแค่ 11 คนเท่านั้น และมีนักเตะหลายคนที่คิดว่าพวกเขาควรได้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอให้กับเรา โดยมีโอกาสสม่ำเสมอสำหรับทางลูกากูนะ เพราะเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เราสามารถเล่นกองหน้า 2 คนเหมือนในเกมครึ่งหลังกับทางเบิร์นลีย์และก็ลูตันทาวน์ฉะนั้นมีโอกาสเสมอไม่ใช่แค่ลูกากูเท่านั้นในครั้งนี้ เรามีคุณภาพที่แตกต่างกันออกไป โรเมลูสู้เพื่อโอกาสของเขาเหมือนกับคนอื่นๆในสนาม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเขาคิดในด้านบวก แม้เขาจะไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกับทุกๆคน แต่เขาสามารถรับมือกับเรื่องแบบนี้แบบเป็นมืออาชีพได้อยู่แล้ว ทูเคิลคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้กับทางเชลซีนะฮะ ในข่าวเชลซีของตอนเที่ยงนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามรับชมกันต่อไปครับ